ท่านผู้ชมครับพามาดูโรงเห็ดเล็ก ๆ ของที่บ้านเราเห็ดนางฟ้าสีชมพู
อันนี้ทำไงฉีกอะ
ฉีกจ้าฉีกจ้าเราก็จะใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับน้ำปลาใส่หน่อยไหม ถึงพอ ใส่เห็ดลงไปนี่
เอากุ้งหมดเลยป่ะ
ไม่ต้องหมดก็ได้ไหม yes นี่แหละครับท่านผู้ชมครับแกงเผ็ดชะอมกับกุ้ง เมนูที่สองครับเป็นปลาจาระเม็ดนึ่งมะนาวเป็นปลานึ่งมะนาวต้องเปรี้ยวนำนะครับวิสัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทยวันอาทิตย์บ่ายสามโมงทางช่องเก้ากดสามสิบ
Production design คือคนที่มาเติมเต็มความกลมกล่อมให้กับบทให้กับผู้กำกับ คนยุคผมมากระจอกผมมากระจอกมาก เพราะอะไรรู้ว่ามันไม่มีอะไรเลย ทุกคนมีสิทธิพลาดผลทางมันคือการตั้งใจทำงาน TOEFL ของผมไม่ใช่งานที่ดีหรือเงินเยอะ TOEFL ของผมคือทุกคนเลี้ยงดูครอบครัวและไม่ตาย
วันนี้คนค้นคน The Explorer จะพาทุกคนไปสำรวจโลกที่เต็มไปด้วยจินตนาการและรายละเอียดต่างๆ อันน่าเหลือเชื่อ
ขอนำเสนอ สาม รูปแบบของเมนูเบอร์เกอร์ที่แตกต่าง Smash Burger Double Cheese Burger เนื้อบดแบบอเมริกันแท้ๆ Cheesy Smash Quesabirger ตอร์ติญาผิวกรอบ สอดไส้ด้วยเนื้อบดปรุงรส พาสต้าแฮมเบอร์กเมื่อแฮมเบอร์กถูกจับคู่กับซอสมะเขือเทศและพาสต้าในจานเดียวกัน ซุปสาหร่ายเกาหลีรสละมุนจากเนื้อวัวและกลิ่นหอมของมียอกกุ ทั้งหมดนี้อยู่ในพลพรรคนักปรุง Home Cook Chapter สิบหก อย่าพลาดนะครับ
อู้จะแดงหรือเหลืองเรื่องเด่นคือหวานล้ำอินทผลัมจากสวนและฟาร์มคือช่อมันสวยมากเลยครับเข้ามาใกล้ๆตกใจเลยอ่ะอันนี้พันธุ์อะไรครับ
พันธุ์บาฮีเหลืองครับ
เออมันนุ่มมือดีฮะมันเม็ดนุ่มมืออันนี้แดงแบบบาฮี
เนี่ยครับ บาฮีแดง
แดงโคเนซี่เนี่ยมันไม่มีสีเหลืองผสมเลยเนาะแดงไปหมดเลย
ครับ
อืมพอมันฝาดปุ๊บแล้วมันก็หวานตามเลยอ่ะเจอกันวันเสาร์นี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีช่องเก้ากดสามสิบแล้วเจอกันนะจ๊ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล ทะเลประเทศชาติไทยทเวมีชัยชโย
ดูการ์ตูน เอาขนมอะไรไหม ทวิสโก้ ทวิสโก้